เมื่อวานก็เป็นที่ฮือฮานะครับหลังจากรัฐมนตรีหวังอี้นะครับก็เลยมีการพูดถึงนะจริงๆเรารู้เรื่องนี้จากปากของหวังอี้นะเราไม่ได้รู้จากปากของฝั่งไทยนะครับว่าฝั่งไทยเราเนี่ยเก็บเรื่องนี้เป็นความลับนะมันเป็นเรื่องของการเจรจาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของราชการนะครับจริงๆเราก็พอรู้ระแคะระคายมาสักพักแล้วล่ะไม่ใช่เราไม่รู้นะเรารู้อยู่แล้วว่าเหมือนประเทศไทยเนี่ยจะมีการยื่นขอเป็นสมาชิกของ BRICS แน่ BRICS นะรวมถึงประเทศไทยด้วยเนี่ยเรามีการนำเสนอข่าวเรื่องนี้ไปก็นานแล้วนะเป็นปีนะตั้งแต่สมัยรัฐบาลคุณประยุทธ์นะฮะเพราะมันเริ่มตั้งแต่สมัยนั้นเรื่องตั้งแต่สมัยนั้นก็ดำเนินมาเพราะว่าการดำเนินการขอเอกสารยื่นอะไรต่างๆเนี่ยมันใช้เวลานะครับจนกระทั่งวันนี้ครับมันเหมือนจะสำเร็จแล้วนะครับแล้วก็นิเคเอเชียก็ยังรายงานว่าคืออาเซียนของเรานะฮะที่จะกลายเป็นสมาชิกของ BRICS นี่นะฮะจะเข้าไปแล้วนะเป็นสมาชิกคนแรกของ Southeast Asia ที่จะเข้า BRICS นะฮะก็จริงๆแล้วประเทศไทยไม่ได้เข้า BRICS อย่างเดียวนะก็เข้า OECD ด้วยเหยียบทั้งสองฝั่งแหละไม่ได้แค่ว่าต้องเอ็นข้างใดข้างหนึ่งถ้าเราเหยียบข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าเอ็นข้างได้คุณก็รู้อยู่ว่า BRICS มันเกิดมาเพื่ออะไรมาตรการหนึ่งเลยที่ BRICS ทำอยู่ตลอดคือ de-dollarization แล้วก็เราก็เห็นนโยบายของ BRICS ที่ประกาศนะเรื่องของการ clear currency ด้านในของ BRICS หมายว่าประเทศที่อยู่ใน BRICS กันเอง5ประเทศเนี่ยถ้าจะค้าขายกันไม่มีดอลลาร์นะก็คือใช้ local ของตัวเองในการค้าขายซึ่งโคตรน่าสนใจนะโคตรน่าสนใจการใช้ local ในการค้าขายเนี่ยมันมีทั้งปัญหาแล้วมันก็ไม่มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะฮะแต่ว่าวันนี้เราไม่มาวิเคราะห์เรื่องนั้นนะเรามาคุยเรื่องประเทศไทยนะงั้นประเทศไทยกำลังจะเข้าไปเป็นสมาชิกของ BRICS มันก็จะมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียตามมานะครับข้อดีเนี่ยเราก็จะได้เปิดตลาดประเทศที่อาจจะยังไม่ได้มีความสัมพันธ์มากนักนะก็จะเข้าไปได้ง่ายขึ้นนะฮะมันไม่ใช่ FTA มันไม่ใช่เรื่องของการลดภาษีนะแต่มันเป็นเรื่องของการนโยบายแล้วกันในเชิงนโยบายที่เอื้ออำนวยให้การค้าการขายต่างๆเนี่ยมันเกิดมากขึ้นนิเคเอเชียเนี่ยก็เท่าที่ผมอ่านแล้วกันคุณต้องเข้าใจก่อนนี่มันเป็นสื่อญี่ปุ่นนะสื่อญี่ปุ่นเนี่ยก็อาจจะมีความเอ็นหน่อยเปล่าอันนี้ความรู้สึกนะอ่านจบเสร็จเนี่ยคือเวลาผมอ่านข่าวนะเพื่อนๆผมจะชอบอ่านดูว่าคนเขียนข่าวคนเนี่ยเขาวิจารณ์ยังไงวิจารณ์บวกวิจารณ์ลบหรือวิจารณ์ทั้งคู่นะฮะจริงๆข่าวที่ดีเนี่ยมันควรรายงานทั้งสองแง่มุมนะก็คือมองบวกด้วยแล้วก็มองลบด้วยนะฮะก็คือแบบดึงเอาไว้มันก็ไม่ควรบวกจนเกินเหตุแล้วก็ไม่ควรลบจน เกินเหตุนะเพราะฉะนั้นเนี่ย สังเกตว่าเวลาผมพูดข่าวใดข่าวหนึ่งนะถึงถ้าผิดพลาดไปก็ขอประทานอภัยแต่ว่าจุดประสงค์จริงเนี่ยก็คือพอมันไปในทิศทางหนึ่งเนี่ยเราก็พยายามจะพูด concern balance เอาไว้เพื่อให้คนดูเนี่ยมีสติเกี่ยวกับข่าวนั้นๆนะฮะแต่ว่าข่าวนี้รู้สึกจะติดลบอย่างเดียวมันยังไม่มีบวก balance มาด้วยนะฮะมันเป็นเรื่องของความกังวลว่าประเทศไทยเนี่ยเข้าไปแล้วมันจะดีจริงอย่างนั้นไหมนะฮะแล้วก็เรื่องของมาตรการ regulation ต่างๆของ BRICS เนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนเลยว่าจะช่วยเหลืออะไรกันยังไงลดภาษีก็ยังไม่ได้พูดถึงอะไรอย่างนั้นนะฮะแล้วประเทศไทยเข้าไปมันจะได้ประโยชน์แค่ไหนนะก็เป็นมันก็จริงนะส่วนหนึ่งมันก็จริงนะแต่ว่ามันก็ต้องมีข้อบวกบ้างแหละนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมี <laughs> ไม่ค่อยมีผมก็เลยเอ๊ะแล้วมันรายงานในฝั่งลบนะฮะฝั่งบวกเนี่ยแน่นอนประเทศไทยก็ได้อยู่แล้วแหละเรื่องของการเข้าไปประเทศต่างๆนะครับแล้วถ้าคุณดูชื่อประเทศ5ประเทศเนี่ยมันเป็นประเทศที่ยังมีศักยภาพในการโตนะมันไม่เหมือนกับยุโรปอเมริกาที่มันดูค่อนข้างจะ mature แล้วนะงั้นการที่ไปเกาะอะไรแบบนี้ไว้เนี่ยที่เขากำลังจะโตอีกหลายๆ digit นะกับการเติบโตของ GDP เนี่ยประเทศไทยก็ได้อานิสงส์ตรงนั้นด้วยงั้นผู้ประกอบการไทยครับควรจะต้องเริ่มศึกษาข่าวนี้แล้วนะว่าคุณจะทำอะไรได้บ้างกับการเซ็นสัญญาครั้งนี้นะการทำธุรกิจเองเนี่ยการศึกษาตัว geopolitics มันควบคู่ไปด้วยกันนะฮะใครกระโดดเข้าไปก่อนมันก็ได้ผลประโยชน์ก่อนทั้งนั้นแหละนะฮะมันก็มีตลาดใหม่ๆเกิดขึ้นมันก็มีทั้งการนำเข้าทั้งการส่งออกนะที่ได้รับผลไปเต็มๆประมาณนี้แล้วกันนะฮะหอมปากหอมคอนะฮะก็น่าจะเป็น Southeast Asia คนแรกประเทศแรกที่เข้าไปนะตอนแรกก็จะเป็นอินโดปรากฏว่าไทยแซงมาเฉยเลยนะฮะก็เดี๋ยวรอดูฮะว่าถ้าเข้าไปเป็นสมาชิกแล้วมันจะมีอะไรดีขึ้นนะฮะช่วงนี้ BRICS เขายิ่งต้องการสมาชิกอยู่ด้วยสินะไทยเข้าจังหวะนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่โอเคอยู่นะแต่ว่า OECD น่าจะใช้เวลานานอยู่พอสมควรฝั่งนี้เขาจะง่ายหน่อยนะฮะ